สวัสดีครับทุกคนวันนี้ซาชิโร่จะพาเพื่อนๆมาดูเพนกวินพาเหรดที่ Asahiyama Zoo ในวันที่หิมะตกหนักอุณหภูมิติดลบ แปด องศา ที่นี่เราสามารถดูฮิปโปยักษ์ใต้น้ำได้ด้วย มันน่ารักมากเลย ที่นี่มีแมวน้ำหลายตัวแต่ชอบตอนมันว่ายน้ำมันฟินมากเลย มีโชว์ให้อาหารแมวน้ำด้วย ตัวนี้คือ polar bear ส่วนตัวนี้คือ red panda ส่วนแมวตุ้ยนี่คือ polar cat เหมือนมันกำลังโกรธซันอยู่นะ ส่วนตัวนี้คือ snowy owl สามารถหมุนหัวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนตัวนี้คือหมาป่า มันเหมือนแอลฟาหมาที่บ้านซะมากเลย ส่วนตัวนี้คือกวาง มันเคี้ยวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ด้วย ที่นี่มีงูพิษให้ดูหลายสายพันธุ์ ส่วนตัวนี้คือ woodpecker มันเจาะรูเต็มไม้เลยดูสิ ที่นี่มีกระต่ายหลายสายพันธุ์ให้เราดูด้วย ตรงนี้เขากำลังให้อาหารหนูตะเภาพอดีเลย ตรงนี้เขาจำลองฟาร์มปศุสัตว์ และได้เล่นหิมะถล่มด้วย สนุกมากเลย ท้ายคลิปซันทดลองเอาน้ำร้อนไปใส่ในอุณหภูมิติดลบ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด
กินให้ดูหน่อยดิ
subscribe ให้ซาชิโร่นะครับ
ไร
พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
วิธีกินหิมะที่ถูกต้อง นี่เรากำลังจะไปอาซาฮิกาวะแต่วันเนี้ย หนาวกว่าเมื่อวานอีก หนาวจนไม่ไหวเลยเนาะ
ไปโซยะก่อนนะ
เออเราเราจะไปทางโซยะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ซึ่งไกลมากเป็น express เหนือขึ้นไปอีก แล้วมันก็จะหนาวเข้าไปอีก หนาวกว่าเล่น
ตอนนี้ก็หนาวอยู่แล้ว
น่าคาดการณ์ว่าน่าจะหนาวกว่าที่เราไปเล่นหิมะเมื่อวาน นี่เรา book ที่นั่งไว้แล้ว นี่เราเป็น express นะ ที่นี่หนาวจัดเลยอะดูหิมะหนามากจนไม่เห็นอะไรสักอย่าง บ้านนี่จมอยู่ในหิมะเลย หิมะหนักมากจริงๆ
มันไม่หนาวเลย
ไม่ในนี้มันมีฮีเตอร์ แต่ข้างนอกจะหนาวจัด
ตกแล้ว
หิมะตกหนักเลย ที่นี่ตอนเราระหว่างเดินทางมา เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด ตรงไหนที่มันมีหิมะตกอะมันจะมืดๆ นี้เราเติมพลังงาน ด้วยเม็ด มะม่วงหิมพานต์จากญี่ปุ่น โอ้โห ดูหิมะ ข้างนอกจะขนาดไหนเนี่ย ถึงแล้ว เราไปดูสิ ในนี้อุ่น ข้างนอกจะขนาดไหน โอ้โห เย็นสะใจ เย็นนะ โอ้โห พูดที เห็นควันหน่อยเซ เออไปมา
เอ้ยต้องไปตรงนั้นทำไมอ่ะ
แล้วมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคน เรามา bus stop ที่หกนะ มันมีหลาย bus stop นะ อย่าขึ้นผิด หนาวไหมอ๋อจะเล่น snow เหรอ ในขณะที่เขารอรถบัสกัน ใครก็ไม่รู้ไปนั่งตุ๊กตุ้ยอยู่อย่างนี้ เอ้ย เอ้ย หิมะกำลังตกเลย ไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาว
โอเค ดูหิมะตกสิทุกคน ถ้าเฮียมาตอนอายุเท่าน้อง เฮียก็น่าจะเล่นเหมือนกัน
มาคุมให้หน่อย
สำหรับคนไทยอย่างนี้เขาเรียกอากาศดีใช่ไหม
ใช่
เป็นอากาศที่เราอยากเจอ ข้างนอกเย็นจัดเลยขึ้นมาบนรถบัสก็อุ่นนะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที เรา
เพนกวินพาเลท
เออ เราไปดูเพนกวินพาเหรดให้ทันตอน สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง ตอนนี้กี่โมง
อ่ะมันมีทั้งหมดสองรอบ แต่ลุ้นให้ทัน เป็นหิมะหมดเลยทุกที่เลย อืม ทุกคันวิ่งบนหิมะครับ ผมตกหนักเกิน ลูกพูดซิโคโดโมะไม่งั้นลูกจะโดนพันหนึ่ง แต่ถ้าลูกพูดโคโดโมะ ลูกก็จะได้ห้าร้อย thank you เด็กเข้าฟรีนะ โคโดโมะเข้าฟรีนะลูก ลูกเข้าฟรี ใช้ให้คุ้มนะ
แม่โคโดโมะเข้าฟรี
หนึ่งพันเยน บัตรแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เด็กจะบ่ได้ เราเรานั่งรถไฟมาอาซาฮิกาวะ แต่สวนสัตว์ชื่ออาซาฮิยามะ ที่นี่เปิด สิบโมงครึ่ง เรามาถึงประมาณ สิบโมงนิดๆ แล้วเราต้องไปให้ทันโชว์เพนกวินตอน สิบเอ็ดโมงตรง เหมือนวันหนึ่งมีสองรอบ นี่แผนของเรา เราจะเริ่มจาก number one ตรงเพนกวินตรงกลาง ทางออก ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงทางออกตรงนี้ รอเข้านะ ลูกพร้อมไหมลูก พร้อมไหม ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในละ โอ้หิมะตกหนักเลย อย่าถามว่าหนาวแค่ไหน จับใจ ช่องฟรีซศูนย์องศาที่นี่มันต่ำกว่าเยอะเลย
ฉันอยากสร้างกำแพงกั้นให้มัน
เพนกวินมาแวว มีตัวหนึ่งล้ม
คนที่อยู่ข้างหน้าเขาบังอ่ะ อย่าให้มันเลี้ยวมาหาซันนะ เหมือนมันสักลายนะ ตัวแรก
สักลายท้องเหรอ
เหมือนจะใช่
เอ
หรือไม่ก็เปื่อน <laughs> เดินแตกแถวอ่ะตัว
เออ เดินเข้ามาใกล้เรา มีเอ้ย มีตัวใหญ่อยู่ข้างหลังนู้นตัวหนึ่งเห็นไหมโอเค เดินมาละ
แต่ข้างหน้าเขาวางตรง
เพนกวินเขาจะหนาวไหม เขาเข้ามาใกล้เราแล้ว พาเลทเพนกวิน
มีตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงโน้นไกล
เออ มันไม่เดินมาเนาะ โอ้โห เดินมา
ตัวแรกตัวโคตรใหญ่เลยอะ ตัวบวมบวมตัวแรก เออ第一个是有毛。
เฮ้ย เดินเข้ามาใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ ซันบก bye bye ตัวใหญ่ไหมลูก เอ้ย
เริ่มแตกแถวมาหาเราอ่ะ มันมีที่ชาร์จไฟฟ้าด้วย
มันมาอยู่ที่เราด้วยอ่ะ
เอ๊ะ
มันมาอยู่ที่เราให้เราดูเต็มๆเลย
เอ๊ะ
น่ารัก
อันนี้
ประมาณ โอ้ เคเค เคเค
知道啦ตัวนั้นมันหลังมันสีน้ำตาลนะ
ตัวไหนอะลูก
ตัวนั้นน่ะ
เพนกวินเริ่มงงว่าจะต้องเดินไปทางไหนดี
นั่นไงสีน้ำตาลนั่นไงลูก
เฮ้ยเดินกลับทางนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
请让一下，我想要出去。
บ๊ายบาย บ๊ายบายซัน เดี๋ยวเขาก็แตกแถวมาหาลูกหรอกโอ้ยดูตัวนี้ดูขนตัวนี้สิ
อ่า
ใช่ไหม
ตัวข้างหน้าเราเนี่ย
คนสวยเนาะ
ตัวใหญ่
อ่า
กระตังเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิกกันจิกกัน
เออเออตัวนี้เห็นจิกตะกี้
เออตัวนั้นหนีไปนู่นละตีไปนู่นละ
งอนงอนไปนู่นละ
เฮ้ย
ตัวใหญ่มาก
น่ารัก
มันร้องไงนะ
โอ้เหมือนเลยอ่ะดูรอบเดียวเท่านั้นเอง
เออ ลูกไปแสดงแทนได้ไหมลูก
เออ
ดูฮิปโปสินี่คือฮิปโปนะนี่ตูดมันนะ เห็นไหม
คอใหญ่
ยาวถึงนี่เลย
ใหญ่กว่าหมูเด้งไปหลายเท่าเลย ใหญ่กว่าหมูเด้งสักสิบเท่าได้แค่มันจมูกมันอะก็ตัวใหญ่เท่าหมูเด้งแล้วอะ
อ๋อ โอ้ยนี่เป็นด้วง
มันกินน้ำหวาน
แยมเหรอ
เจลลี่มั้ง
เป็นเจลลี่ของสัตว์บ้านเราที่เขาเลี้ยงก็กินเยลลี่นะโอ้ยแมงสาบ
ตัวบางตัวก็ตัวเล็กแต่ซะว่าตัวนี้น่าจะตัวใหญ่
อ่าฮะเฮ้ยไอตัวนั้นไงซาลาแมนเดอร์ป่ะ
สุดแล้ว เออก็
เอ้ยเนี่ยมันคือเอ็กซ์ลอดตัวนี้ไง
มีหลายตัวเลยเนี่ย อันนี้เหมือนจะจิ้งจกน้ำนะ
เหมือนจิ้งจกน้ำเหรอ
สวัสดี
มันมาจอดตรงนี้
มันเหมือนมันอ้อนกำแพง
มันเลี้ยวละ
เนี่ยเนาะ
อ๋อมันลอยขึ้นไปนู่นน่ะ
แย่ มาขึ้นไปแล้ว
เออตา ตามันมีมับ งุย โอ้ยปาก เออโอ้
โอ้ยลาน
ขาขามันขามัน โอ้ย มา
这里
ฮะ
Wow, there's other creatures. There.
ตัวอะไรอ่ะไม่ใช่คอกหลอดใช่ไหม มันตัวซาลาแมนเดอร์เปล่า เฮ้ยเป็นด้วงแล้ว เฮ้ย
ออสติ
ออสติชใช่
จะเตะคอเราอะ
เออที่มันจะเตะลง
เนี่ยดูมัน
จะวิ่งเร็วมากนะ
ติดหลังกัน
โอ้โหมาพร้อมกับกลิ่นอันนี้ไข่มันนะไข่แตกมาประมาณนี้แต่มันใหญ่มากเลยไข่มัน
เมื่อกี้มันสีขี้
อ๋อเหรอ
ไปแมวน้ำกัน
ซิลไปดูซิลกัน โอ้โห โอ้ยแม่น้ำ ไหนเปิดน้ำได้ไหมอ่ะ เออหิวน้ำกันเหรอ <laughs> เปิดได้ไหมโอ้โห น้ำแข็งน่าจะอุดเต็ม
เปิดไม่ได้เลย น้ำแข็งน่าจะแข็งน้ำหมดแล้ว
เออ เออ
เพราะว่า
ลูกมันอยู่บนนี้
ลูกออสเหรอ
ลูกปลาสิลูก ลูกออสเป็นลูกกบ
พี่ปลาเราติดอยู่ตรงนี้ด้วยตายหรือยังเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไม่น่าตายนะ
หลายที่ให้ดูอีกไป
อืมมีปลาดาวจริงด้วย
ก็ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูป
และคูหรือแพนด้าแดงไม่รู้มันกำลังกัดอะไรอยู่สักอย่าง นี่ไงเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อ๋อนั่นไงออกมาแล้ว
อืมเดินมาแล้ว
สั้นเป็นไงบ้างลูก
มันไม่ทำอะไรเลย
เห็นไหม
น่ารัก
เออน่ารักมากเลยใช่ไหม
ตัวอ้วนด้วย
มันคือเสือเหรอ
แมวหรือเสือ
พี่ห่างตัวเนี้ย มันคือตัวอะไรอ่ะ
ทำไมทำหน้าเคร่งเครียดมาเลย ขาวปนไปกับหิมะเลยหาไม่เจอเลย
ขาวขาว
เออ
ต้องซูมเข้าไปดู ถึงจะเจอ
โอ้ยมีคนมาช่วยเอาหิมะออกจากปลาหมึกให้แล้วโอ้ยลงไปทั้งตัวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งต้องถ่ายตัวนี้ด้วย
ฮะ หุ้มตัวเองได้อยู่
ผีเสื้อมันเสียชีวิตเห็นปีกมันขาดไหมในนั้นอะ
อ๋อเหรอเฮ้ยนี่ตาดุกดิก
ฟ้า ฟ้า
โอ้ไม่ทันแล้ว
อยากให้อัลฟามาที่นี่จัง
หนาวไหม
อ๋อ
ไหนไหนตัวหนึ่ง
ต้องต้องมีก็อุ้มมันเข้าไป
อ๋อมีสองตัวมันอยู่ข้างหลังกัน
มันเป็นสัตว์เมืองหนาว
แล้วทำไมไม่เปิดแอร์ให้มันตลอด
มือมันใหญ่ใหญ่เลย เฮ้ยยกหัวขึ้นมาแล้ว โล่ แล้วก็มุดลงไปใหม่
นั่น
นี่อีกตัว
เอาอย่างนี้ตัวหนึ่ง
แล้วนู่นตัวหนึ่ง น้องทาน เขาอยู่ตรงนี้
ตัวนั้นตัวผู้มั้งตัวนั้นน่าจะตัวเมีย
เขาติดแท็กที่หูอะเห็นปะ
ตัวผู้มีเขาอะ
ทำไมเขาติดอ่ะ
ติดเผื่อมันหายไง
เฮียอยากเห็นตัวมีเขาไหมมันอยู่ใต้ใต้ท้องเฮียเนี่ยอยู่ด้านล่างเฮีย
ดูตัวนี้แบบไม่มีเขา
อืม มันเคี้ยวอะไรอยู่อะงอมงับ
เหมือนจิ้งจกเลย
เกตาป้าป่ะ
อันนั้นอะไรอะอันตรงกลางอะ
ไข่มันเจ็บไหม
ไม่ไม่ค่อยแล้วเลย
อันนี้งูลอกคราบนะ
อ๋อนั่นไง
ไหนงูอยู่ไหนเออใช่จริงด้วยนี่งูอยู่นี่ หัวมันอยู่นั่นไง
มันลอกคราบสวยมากเลยตัวนี้
เออ
โอ้โหลอกคราบหลายรอบเลยเห็นไหม
อันนี้คราบมัน เออเก็บคราบ
บางอันก็เน่าแล้วด้วย
อ๋อนี่ศพซ่อนอยู่ตรงนี้ เห็นงูไหม
เขาบอกว่านกฮูกมันหันหลังสามร้อยหกสิบองศาได้
เอาเหรอ
เห็นแล้ว
ตัวนี้เห็นไหม
เฮ้ย
นี่หรือ
ดูนิ่งกันมากเลยเฮ้ย
เฮ้ยอินทรี เฮ้ย
ด้วยข้างล่างหนูนะมีหน่วยลาดตระเวนด้วย
อะไรกันนะ เตรียมพร้อมจะพุ่งมาแล้ว
ดูตัวนั้นสิตัวนั้นก็น่ารักนะตัวนั้นเราเห็นเป็นตัวแรก
กินผัก อ่า
เจาะไม่หยุดเลยไอ้ตัวนั้นอะ
วูดดี้เหรอเขาเรียกว่าวูดอะไรนะ
ตัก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  วูดเพคเกอร์ไง
วูดเทคเกอร์
เจาะแบบเต็มต้นไม้เลยอะ
นี่ไงในนี้ใช่ไหมมี turtle ด้วย
หนูกระต่ายเต่า
ฮ่า มันใช่ออนเซ็นไหมเนี่ย
ไป pull harder pull แปลว่าดึงดึงสุดๆโอเคผิดข้างโอ้สันเลยสันออกขวา
ขอความสัมผัสก่อน
อืม เอออุ้มไว้เลยลูก only body อืม
อืมนุ่มไหมลูก
อุ้ยมีกระต่ายอ้วนในนู้นด้วย
เออ โอ้ the big one อ่ะมีตัวตัวใหญ่อยู่ในนู้นมุมนู้นเห็นป่ะ อืมตันดูคู่นี้มันกอดกัน โอ้ โอ้ มี แพะอยู่นี่ ตรงนู้นเป็นหมู มีนู่นอีกตัว มีในนั้นอีกตัวหนึ่ง เป็นฟาร์มนี่เอง เออพระอาทิตย์จะตก
ปากมันถ้ามันกัดนิ้วกุดไปข้อนึงนะเขานึกว่ากันเป็นยากุซ่า
เย้
กินให้ดูหน่อยดิ ไร วิธีกินหิมะที่ถูกต้อง ต้องหลับตาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวมาเข้าตาย
<laughs> ดูซิมันจะเข้าปากไหมวุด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 โอ้นี่ตกหนักเลย
ป้าเห็นไหม
เห็นดิที่ตาลูกอะเยอะแยะเลย <laughs> คนตาติดเต็มเลยแต่ปากนี่มันละลายเลยมั้งเลยมองไม่เห็นเออติดฟัน
ต้องดูดด้วย
ดูด้วยเราดูดด้วยดูเออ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 นี่ไงเขาตักเข้าปากเลยไหมนู่น
ติดตรงจมูก
ไปใช้อันนั้นตักเข้าปากเลยไหมนี่นี่เขาตักอยู่หาเหยื่อหาเหยื่อ อ่ะทุกคนมาใกล้ๆเลยเร็วเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆหน่อยอาซานเร็วมามีมาอามาเข้ามาใกล้ๆเลยว้า หิมะตกหิมะตก ว้า
อ๋อ
เราไปขอเขายิงใส่เราได้ไหม ซื้อไปเล่นที่บ้านไหม โอ้โหหิมะเต็มเลย เออเป็นเขาต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ มันเป็นดอกหนึ่งใช่ไหม โอ้โห ก้อนหลวง ก้อนหลวง ว้าแต่ปุยมันนุ่มมากเลยนะตรงเนี้ย จมลงไปแบบลึกเลยเวลาเดินอ่ะ
ของวันนี้
เออวันนี้วันนี้มันเพิ่งตกไง อ่านี่ฟาร์มไก่อะลูกอ่าดูฟาร์มไก่ดิ แล้วไก่ไปไหนเนี่ยแต่โน่ไก่เพราะมันเย็นเกิน มาเมืองหิมะเขาว่าจะแก้มแดงเราแก้มแดงไหม
ไม่
ไม่แดงเนาะอืม จุย เจสโนเข้าไป อ๋อ หิมะหิมะ
มาม่าทำกับป้าหนึ่งนะ
ตอนนี้เฮียกำลังปั้น snowball ยักษ์ใหญ่กว่าทุกครั้งที่เคยมีมาในโลกนี้ขัดให้มันกลม เฮียเติมเพิ่มครับ การเติมเพิ่มก็คือกิ้งกิ้งลงไปบนหิมะใหญ่ขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวลองดูว่ามันจะแตกไหมด้วยความสูงแต่ละจุดเอาท่านหน้าหน้าอกซิ one two ปิ๊ก โอ้โหไม่แตกครับ ไม่แตกอ่ะเพิ่มความสูงเข้าไป
สร้างใหม่เฮีย
ระดับสายตา one two ปิ๊ก
เริ่มใหม่ได้ไหมเฮีย
หิมะยังทำอะไรมันไม่ได้ครับสูงเท่าหัวแล้ว ปิ๊กโอ้โห เบะ เบะไปนิดนึง
โยนดูดิ
ซันโยนดิ ว้า ต้องเสียหัวมี โอ้ยเกือบโดน แตกเบ้เกือบหัวหัวไหม ขึ้นฟ้าไปนู่นเลยลงมานี่กลับบ้านไปเราไปทดลองวิทยาศาสตร์กัน ที่นี่ตรงไหนที่มีหิมะเขาจะโรยอะไรนะซันไอ้ดำๆเม็ดดำๆเนี่ยมันจะเป็นตัวละลายตรงไหนที่มีเม็ดดำๆจะจมลงไปน้ำแข็งมันจะละลายอันนี้เราเตรียมน้ำร้อนมา
และถึงเวลาสาดน้ำ
ไป เราต้มน้ำร้อนประมาณหนึ่งร้อยองศามา ลองนะ
ฮัลโหล
จะเห็นอะไรไหม โอ้ย การเดินทางครั้งนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักร้านกาแฟแบ็กเวลาออร์แกนิกคอฟฟี่สาขาศูนย์อาหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และสาขาสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และขอขอบคุณร้านตัดสูทโมเลกุลไฟว์เชียงใหม่ episode นี้จะเป็นการเดินทางของซันชิโร่เที่ยวญี่ปุ่น สิบสอง วัน
ตั้งแต่ซัปโปโร
โตเกียวจนไปถึงโอซาก้า
เที่ยวสะพานโอตารุทั้งกลางวันและกลางคืน
เที่ยวพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
เล่นสกีที่เทเน่สกีรีสอร์ท
พาไปดูเพนกวินพาเหรดและสัตว์เมืองหนาวที่สวนสัตว์อาซาฮิยามะ
ดูลิงแช่ออนเซ็นที่ฮาโกดาเตะ
ระเบิดแผ่นน้ำแข็งที่สวนสาธารณะ
นั่งรถไฟความเร็วสูงฮายาบุสะใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น
เที่ยวสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์พายเรือเล่นเครื่องเล่นขึ้นโรลเลอร์โคสเตอร์ที่สุดจะหวาดเสียวและดูพลุไฟที่ดิสนีย์คาสเซิล
พามากินบุฟเฟ่ปูยักษ์ดูกันดั้มยักษ์ที่กันดั้มเบส
เที่ยวสวนสนุก Universal Studio ที่โอซาก้าไล่เวทมนต์ที่ตอกไดกอนด้วยไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งกลางวันและกลางคืน
ขึ้นเครื่องเล่นตัวใหม่ที่ซูเปอร์นินเทนโดเวิลด์
เที่ยวปราสาทโอซาก้าดูพิพิธภัณฑ์ความเป็นมาของปราสาทและขึ้นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของปราสาทโอซาก้า
ถ่ายรูปกับกูริโกะที่นัมบะเที่ยวอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อควาเรียมที่นี่ใหญ่จนสามารถบรรจุฉลามวาฬได้หลายตัวเลย
นั่งชิงช้าสวรรค์หวาดเสียวสุดๆชมเมืองโอซาก้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ Sunshiro Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย